สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวอรุณอมรินทร์เช้าวันนี้หวยออก
โอ้โหไม่มีอะไรสำคัญมากไปกว่า
เปิดจอรอ
แน่นอนเขาบอกว่าคนที่จะถูกหวยเนี่ยอารมณ์ต้องดีไว้ก่อนค่ะ
<chuckles>
คือถ้าอารมณ์ดีเนี่ยเราก็จะดึงดูดพลังงานดีๆเข้ามา
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้วันที่ 2 พฤษภาคม 2568 มีเศรษฐีใหม่แน่ๆ
อืม
ขอให้เป็นคุณผู้ชมที่นั่งดูอยู่หน้าจอทีวีอมรินทร์ของเรานะคะ
ค่ะ
วันนี้วันศุกร์แล้วใช่ไหมพรุ่งนี้วันเสาร์ค่ะเรียนเชิญนะคะทุกท่าน
ครับ ใช่
ถ้าเกิดว่าท่านใดอยากจะฟังธรรมะในสวนต้องมาที่นี่เลยค่ะ สุขและทุกข์เนี่ยเป็นของคู่กันนะคะ แม้ว่าเราจะหลีกเลี่ยงความทุกข์ไม่ได้ แต่ว่าหากว่าเรานั้นรู้จักคำว่าสุขให้เป็น เราก็จะสามารถยืนหยัดไว้ในวันที่เหนื่อยล้าได้ค่ะ วันนี้มีกิจกรรมดีๆมาฝากนะคะ กับกิจกรรมธรรมะในสวน จัดขึ้นท่ามกลางบรรยากาศร่มรื่นของสวนเบญจกิติค่ะ เชิญทุกท่านมาร่วมค้นหาความสุขด้วยธรรม ตามแนวคิดทางพระพุทธศาสนา ต้อนรับเดือนแห่งธรรมะวิสาขบูชา กับหัวข้อสุขเป็นจึงเป็นสุข พบกับหลักปฏิบัติและแนวความคิดตามหลักธรรมคำสอนที่เข้าใจง่าย
อืม
แล้วก็นำไปใช้ได้จริงนะคะ เพื่อให้เราได้ค้นพบความสุขที่แท้จริง โดยพระมหาอดิศักดิ์ อภิปัญโยค่ะ แห่งวัดบรมสถนหรือว่าวัดดอนนะคะ ในวันเสาร์ที่ 3 ก็คือวันพรุ่งนี้ละ กิจกรรมเนี่ยคุณผู้ชมเข้าได้ฟรีตั้งแต่ 8:30 นจนถึง 10 โมงเลยนะคะ มีเสื่อมีเก้าอี้คอยอำนวยความสะดวกให้สำหรับผู้สูงวัยทุกท่านค่ะ ผู้เข้าร่วมงานทุกท่านพบกันได้ที่ลานพระพุทธวิสุทธิมงคล สวนเบญจกิตินะคะ หลังจากที่ร่วมกิจกรรมแล้ว จะเข้าไปพักผ่อนในโซน retail ของศูนย์สิริกิติ์ที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ทั้งร้านอาหารคาเฟ่ร้านหนังสือสปาห้องอาบน้ำแล้วก็ co-working space ครบครันในที่เดียวเลยค่ะ
เดินทางสะดวกด้วยนะคะ แล้วก็ได้ไปชื่นชมบรรยากาศรวมถึงได้ไปปฏิบัติธรรมศึกษาธรรมะอีกด้วย
ความสุขเกิดขึ้นตั้งแต่เราคิดว่าอยากจะไปแล้ว
ค่ะ ถ้าหากว่าพูดถึงธรรมะเนี่ยศีลห้าเป็นเรื่องจำเป็นนะคะที่เราต้องยึดถือไว้ในหัวใจ
อืม
พื้นฐานชีวิตมนุษย์เลย
เป็นเหมือนพื้นฐานชีวิตมนุษย์อย่างที่พี่กุ้งกริ้งบอกเลยค่ะศีลข้อที่1เนี่ยเขาบอกว่าห้ามฆ่าสัตว์ครอบครัวนี้ไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าแค่จุดเตาทำกับข้าวเผลอแป๊บเดียวอีกคนหนึ่งหูปูดอีกคนหนึ่งตาปิดเลยค่ะ
เออ
พอพี่ต้นกับหมาก็ตัวใหญ่พอๆกันแล้วอะ
ใช่
หมาก็ไซส์ใหญ่จริงๆนะเอาคุณผู้ชมเช้านี้ได้ยินเสียงฟ้าร้องคลืดคลาดนะคะ
ครับ
วันนี้วันศุกร์นะศุกร์หวยออกด้วยถ้าเช้าฝนตกด้วยยังไงวางแผนการเดินทางกันนะคะ แต่ว่าช่วงหน้าเดี๋ยวจะมาตามเรื่องนี้กันหน่อยบอกแล้วเพื่อนพี่กิ้งมันชอบทำวิธีโง่ๆแบบเนี้ยกินนมเปรี้ยวแล้วก็ไปเป่าอ่ะคิดว่ามันจะลดเหรอ
ไม่ลดเหรอ
โอ้ยไม่ลดหรอกค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นะคะล่าสุดมีคนลาออกมาสู้คดีแล้วจ้ะ
อ้าว
พอลาออกแล้วมันก็เราก็จะได้สู้ในนามส่วนตัวแล้วพูดคุยกัน สุดๆเลยครับ
ไปประชุมไม่ทันแน่เลยอ่ะ
อาจจะทัน
ทันเวลาพอดีเลยอ่ะ
ดื่มแบรนด์ทุกเช้าเปิดวันเปิดแบรนด์
ลดแรง7วัน2ขวดละ119 บาทถึง7พฤษภาคมนี้รีบสั่งเลยที่7 Delivery
ถ้าต้องเผชิญหน้ากับภาระการเงิน คุณจะคิดถึงใคร
มีที่ไหนปลอดภัยบ้างเนี่ย แอป Promise ขอเป็นพื้นที่อุ่นใจให้ภาระการเงิน สมัครง่าย อนุมัติไว วงเงินสูงสุดไม่เกิน 300,000 บาทอนุมัติแล้ว มีปัญหาเรื่องเงิน Promise พร้อมช่วย กู้เงินอุ่นใจ กู้ได้ที่ Promise
เด็กๆรู้ นมคาร์เนชั่น UHT แคลเซียม
สูงพะโล้เข้มข้น นุ่มเข้าเนื้อ ต้องรสดีเมนูพะโล้สูตรนี้ แค่หมักและต้ม หอมเครื่องพะโล้และกลิ่นสามเกลอ อร่อยยังไงก็โปรซองนี้เพิ่มกลิ่นสามเกลอ ส่วนซองนี้ก็ถึงเครื่องพะโล้ ท้าแดดมั่นใจ ช่วยทั้งปกป้องและบำรุง ด้วยนีเวียซูเปอร์ซีพลัสสูตรใหม่ ที่มี SPF 50 เนื้อเซรั่มบางเบา ด้วย 3 สารช่วยบำรุงล้ำลึก boost ผิวดู bright ใน 7 วัน ใหม่นีเวียซูเปอร์ซีพลัสนีเวีย is for skin
พูดสิ แม่ การเรียนรู้เล็กๆของลูกยิ่งใหญ่เสมอ แม่ให้ทานอาหารหลากหลายครบ 5 หมู่ แล้วเลือกเสริมเขาทุกวันด้วยใหม่ซีรีแลกจูเนียร์โจ๊กแซลมอน
ของคุณป้าครับ
ป้าเหรอ ก็เริ่มมีผมขาวไง ผมเริ่มขาว ปิดด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ เปลี่ยนลุคให้ดูสาวขึ้น ด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
การกล้วย Live Experience จองบัตรได้แล้ววันนี้ทาง Ticket Melon
เด็กๆรู้ นมคาร์เนชั่น UHT แคลเซียมสูง
บ้านและสวน Shopping Week งานนี้มีคนอยากช็อป เราก็หาคนอยากขาย ทั้งเฟอร์นิเจอร์ ของแต่งบ้านต้นไม้ เครื่องใช้ไฟฟ้า 21-29 มิถุนายนนี้ Impact เมืองทองธานี อยากขายโทร 090-197-8310
เด็กทุกคนมีความสามารถที่แตกต่างกัน ศักยภาพของในตัวเด็กมีทุกคนอยู่แล้ว โอกาสมีความสำคัญมากเลย ถ้ามีการได้รับการศึกษาที่ดี ก็เป็นรากฐานที่ดีของชีวิตของน้องๆเขานะครับโน้ตบุ๊กเองเนี่ยจะเป็นตัวกระตุ้นทำให้เขาได้เรียนรู้
คอมพิวเตอร์มันไม่เพียงพอกับจำนวนเด็ก แต่ถ้าเกิดมีคอมพิวเตอร์ครบทุกคน ผมว่ามันน่าจะช่วยให้การเรียนรู้ของนักเรียนเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้น
การศึกษาสำหรับหนูก็น่าจะเป็นทางเดียวที่ทำให้ประสบความสำเร็จได้ ถ้ามีโน้ตบุ๊กก็จะได้มีโอกาสเรียนรู้ได้มากขึ้นค่ะ
มูลนิธิสานอนาคตการศึกษา Connect ED องค์กรที่เชื่อมโยงทุกความร่วมมือ เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาไทยให้ยั่งยืน ชวนทุกคนมาร่วมบริจาคเงินสมทบทุน ให้โรงเรียนที่ขาดแคลนทั่วประเทศ เพื่อนำไปซื้อคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กให้น้องๆ เข้าถึงแหล่งความรู้อย่างเท่าเทียม บริจาคถึงโรงเรียนโดยตรงได้แล้ววันนี้ที่ connected.org ผู้บริจาคสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ 2 เท่า
เบลแนะนำเทพไทยมาหลายปี หลายคนใช้แล้วชอบกันทั้งนั้นเลยค่ะ ส่วนใครที่ยังไม่เคยใช้ ลองใช้ดูสิคะ แล้วจะรู้ว่าปากสะอาดพร้อมสุขภาพช่องปากที่ดีเป็นยังไง
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
หลอดต่อไปเทพไทยนะคะ
นม UHT ตราหมี Prebio Plus DHA
หยุดก่อนครับ
เขาทำเรื่องดีๆ มีจิตใจที่ดี นมตราหมีมี DHA
แอฟเต็มที่กับทุกเรื่อง แอฟเลือกใส่ใจตัวเองทุกวัน ด้วยแบรนด์รังนกแท้ที่มีนานะและซิงค์ใช้ชีวิตให้มีความสุขในทุกวัน ดื่มแบรนด์รังนกแท้
ใหม่ไดกินสบายซีรีส์เงียบ สบาย สบายงบ สบายใจ
ไดกินการันตี แอร์มาตรฐานญี่ปุ่น
เบอร์ดี้โรบัสต้า อร่อยเข้มตรงแดงแดงมันเป็นหนักสุด
สีเขียวนุ่มละและเบอร์ดี้เอสเปรสโซ่หอมละมุนกลมกล่อมสีเขียวนุ่มละมุน
เบอร์ดี้ taste ไหนก็ไปสุด
ใหม่ไดกินสบายซีรีส์ประหยัดไฟ สบาย สบายงบ สบายใจ
ไดกินการันตี แอร์มาตรฐานญี่ปุ่น
ขอชุด
ชุด
ชุดสุดคุ้ม
99 บาทค่ะ
ทั้งชุดเบอร์เกอร์ และชุดไก่ทอดกรอบอร่อย จะชุดไหนก็คุ้ม เลือกอร่อยได้ทุกวัน ชุดสุดคุ้ม 99 บาทที่แมคโดนัลล์
นม UHT ตราหมี Prebio Plus DHA
หยุดก่อนครับ
เขาทำเรื่องดีๆ มีจิตใจที่ดี นมตราหมีมี DHA
กลับมาช่วงนี้ดูเรื่องของสภาพอากาศกันต่อเลยนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าฝนที่ตกในฤดูร้อน
อืม
งงใจมากทำไมฤดูร้อนนี้ฝนมันยาวนานราวกับหน้าฝนเลยนะคะ
เออจริงฮะ
เกี่ยวอะไรกับเรื่องของสภาวะโลกร้อนหรือเปล่าเพราะว่าในพื้นที่ปราจีนบุรีเนี่ยลมแรงถึงขั้นที่ว่า ลมเนี่ยพัดลงมาถล่มเอาวิหารหลวงพ่อโสธรเสียนหักหลุดลงมาแล้วก็ตกลงไปที่พื้นเลยค่ะ
อื้อฮือ
เนี่ยคุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะร่วมบุญนะติดต่อไปได้เลยนะคะ
อืม โอ้โฮ
ค่ะ
บุญหนักเลยนะ
อืม
ต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยหลายพื้นที่เนี่ยฝนตกผิดฤดูจริงๆนะคะ
ค่ะ
บางจังหวัดเนี่ยโดนพายุฤดูร้อนไปด้วยเมื่อสักครู่นี้ฟ้าร้องลั่นสตูเราเลย
ใช่
อืม
ขยับไปดูที่พะเยาค่ะพะเยาเนี่ยก็ได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนเช่นเดียวกันเมื่อวานนี้ค่ะทั้งฝนทั้งลมพัดซัดกระหน่ำเลยจนทำเอาหลังคาของศาลากลางจังหวัดค่ะร่วงลงมาเศษปูนที่ร่วงลงมาเป็นก้อนใหญ่ๆทะลุกระจกรถเลยค่ะ
ไปทำงาน
อืม
ก็ได้นะหรือว่าเลิกที่จะหยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ได้เหมือนกันค่ะเพราะวันนี้ใครที่มีเอาไว้ในมือแล้วคุณผู้ชมมานั่งหน้าจอรอได้เลยเราถ่ายทอดสดกันตั้งแต่
อืม
บ่ายโมง50 เป็นต้นไปเห็นชัดๆดูกันจะๆเลยนะคะแล้วก็มีซิทคอมสนุกๆอย่างบ้านเคียงเรียงเบอร์รอคุณผู้ชมอยู่ด้วยหลังจบข่าวเที่ยงวันนี้เปิดรอเอาไว้ได้เลยด้วยความชัดแจ๋วแหววแบบอมรินทร์ทีวีประหนึ่งว่าคุณผู้ชมกำลังนั่งอยู่หน้าเวทีการออกสลากกินแบ่งเลยค่ะ
ครับ อืม ครับ
พลาดไม่ได้เลยนะคะถ้าใครที่วันนี้เนี่ยยังหยุดอีกวันไม่อยากเดินทางไปไหนก็เปิดจอรอกันได้เลยค่ะขยับไปที่นครพนมกันสักนิดนึงนะคะมีชาวบ้านเนี่ยเขาได้รับความเดือดร้อนจากแมลงชีปลาขาวนับล้านตัวมาบุกบ้านค่ะ โอ้โห
ชีปะขาวเหรอ
ชีปลาขาวค่ะ
อืม
โอ้โหก็คือบินกันแบบว่อนเลยอ่ะคือมองผิวเผินเนี่ยคล้ายๆกับที่เขาเปิดร้านค้าอยู่แถวนั้นได้รับผลกระทบนะคะก็ต้อง
อืม โอ้โฮ
รอดูว่าจะแก้ไขยังไงอ่ะ
เออมาเป็นกองเลยนะครับคุณผู้ชมเรายังคงติดตามความคืบหน้าของคดีที่ไอ้ดิฟนะทหารเกณฑ์ที่ไปยิงอดีตแฟนสาวน่ะเอาปืนจ่อขมับเลยนะครับแล้วก็หลบหนีไปล่าสุดมีรายงานนะครับว่าพยายามจะยิงตัวเองตายแล้วด้วยเดี๋ยวมีติดตามรายละเอียดได้เลยแต่ว่าตอนนี้พาไปดูสิ่งดีๆกับพี่เชนก่อนครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่จอห์นสันครับสวัสดีแฟนๆอรุณอมรินทร์ทั่วไทยวันนี้มา
สวัสดีครับผม หลักฐานคาหนังคาเขาเลยครับ
ค่ะ
มันค่อนข้างชัดเจนเลยนะคะ
อืม
ส่วนความคืบหน้าในเรื่องของผู้อำนวยการโรงพยาบาลที่ขับรถชน แล้วขับรถชนธรรมดาไม่ใช่นะคุณผู้ชมเป็นการชนที่พวกเราเนี่ยพยายามจะเรียกร้องเพราะว่าถ้าตรงนี้เป็นตาสีตาสาไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเรื่องมันจะมาถึงตรงนี้หรือเปล่าแต่ว่าการชนเนี่ยเป็นการชนสื่อมวลชนค่ะพี่ๆช่างภาพทั้งของอมรินทร์ทั้งของไทยรัฐได้รับบาดเจ็บไปตามๆกันและพวกเราเรียกร้องจนถึงที่สุดค่ะ
อืม อืม